ผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่ใช่คนภูเก็ตครับท่าน เนี่ยครับท่าน
ว่าเพราะอะไรถึงมีสิทธิ์ได้แล้วก็ทำไมถึง
ผมผมขออนุญาตนะท่านอย่าหาว่าผมลามปามนะครับผมถามท่านกลับอย่างเงี้ยท่านเคยทราบไหมครับมันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น
ทางได้ ครับ ครับ
ก็คือต้องให้ชาวบ้านมาร้องอย่างเงี้ยครับท่านจริงๆมันเป็นหน้าที่ของทางพ่อเมือง
ทราบตามสื่อ
แรงจนต้องสูดปากกันท่านผู้ชมตอกกลับแทบหน้าหงายเลยนะคะคุณหนุ่มกรรชัยฟาดกลับแรงกลางรายการโหนกระแสในเทปพิเศษปมคนนอกพื้นที่นะคะลุกล้ำชายหาดภูเก็ตค่ะจนคนภูเก็ตแท้ๆเข้าไม่ถึงแต่รองผู้ว่าภูเก็ตนะคะกลับถามคำถามกลับพิธีกรว่าพื้นที่นั้นอยู่ตรงไหนทั้งๆที่เป็นปัญหาในพื้นที่รับผิดชอบของตนเองงานนี้จึงทำให้คุณหนุ่มกรรชัยถึงกลับเดือดโต้กลับแบบไม่ไว้หน้าจากกรณีที่มีชาวบ้านภูเก็ตนะคะได้เดินทางมาร้องเรียนในรายการโหนกระแสเรื่องวีรกรรมสุดทนของนายเดวิดฝรั่งเตะหมอค่ะที่เป็นข่าวดังก่อนหน้านี้โดยบอกว่าเคยให้นายเดวิดค่ะเช่าบ้านแต่กลับถูกแจ้งบุกรุกทั้งๆที่เป็นพื้นที่ของเจ้าของบ้านขณะที่พูดคุยกับชาวบ้านรวมไปถึงเจ้าของเพจโหดจังภูเก็ตนะคะและดรธนกิจค่ะก็ได้มีการพูดคุยกันต่อเรื่องปัญหาของคนนอกนายทุนและชาวต่างชาติที่เข้ามารุกล้ำพื้นที่ชายหาดภูเก็ตหลายๆแห่งโดยเรียกได้ว่าเป็นปัญหาที่ถูกซุกอยู่ใต้พรมมานานนะคะและไม่เคยได้รับการแก้ไขแม้ว่าชาวบ้านจะร้องเรียนซึ่งคุณยาวค่ะเจ้าของเพจโหดจังภูเก็ตได้บอกว่าไหนๆผมมาแล้วผมก็อยากจะฟ้องท่านธนกิจในจังหวัดมีเยอะมากนี่คือหนึ่งกรณีชาวบ้านร้องเรียนมาที่ผมล่าสุดที่แหลมหาของภูเก็ตอยู่ๆก็มีนายทุนสร้างกำแพงกั้นทางเข้าหาดจากนั้นก็ได้เปิดหลักฐานให้คุณหนุ่มกรรชัยดูจนคุณหนุ่มกรรชัยถึงกับร้องฮะก่อนที่ทางด้านของดรธนกิจจะเสริมว่าเรื่องนี้เจ้าหน้าที่ปล่อยปละละเลยหรือเปล่าทางด้านของคุณหนุ่มกรรชัยจึงได้ให้ทางทีมงานติดต่อไปยังนายกองอาจนะคะรองผู้ว่าราชการจังหวัดภูเก็ตเพื่อที่จะสอบถามมาเรื่องนี้จากปากโดยถามว่ามันมีเรื่องของหาดภูเก็ตที่มักจะถูกนายทุนหรือเจ้าของที่แถวๆนั้นไปปิดกั้นไม่ให้ลงหาดท่านพอจะทราบไหมทางรองผู้ว่านะคะก็ได้บอกว่ามีอยู่หลายชายหาดค่ะที่มีที่ดินของเอกชนอยู่ด้านหน้าชายหาดนะคะเช่นของยามูค่ะซึ่งตนก็ไปเจรจาพูดคุยจนยอมเปิดทางให้ชาวบ้านเดินผ่านนะคะจะเดินผ่านล็อบบี้ก็ได้หรือเดินผ่านด้านทางที่เขาจัดเป็นสัดส่วนก็ได้นะคะงานนี้ทำเอาชาวบ้านที่มาร้องเรียนถึงกับส่ายหัวพร้อมกับถามกลับไปว่าสมมติกรณีที่ชาวประมงต้องเดินผ่านล็อบบี้แล้วมีอุปกรณ์เพื่อหาปลาถามว่าผ่านรปภได้หรือยังรปภจะให้เข้าไปไหมด้านรองผู้ว่าถามกลับว่าชาวประมงที่ไหนอย่าสมมุติครับถ้าสมมุติผมตอบไม่ได้เอาของจริงมาเลยชายหาดไหนก่อนจะถามไปถึงคุณหนุ่มกรรชัยนะคะว่าถ้าสมมุติขึ้นมาก็ตามยากนะท่านพิธีกรด้านของคุณหนุ่มกรรชัยก็พยายามอธิบายถึงชายหาดที่ถูกบุกรุกขณะที่รองผู้ว่าก็ได้ถามกลับมาอีกครั้งนะคะว่าที่ไหนบ้างครับให้ยกตัวอย่างมาเลยหาดไหนบ้างจะได้ตอบได้คุณหนุ่มกรรชัยจึงได้เบรกแขกรับเชิญทุกคนนะคะแล้วก็บอกว่าผมไม่ได้อยู่ภูเก็ตแต่คนดีคนภูเก็ตเนี่ยเขามาร้องทีนี้ผมว่ามันเป็นหน้าที่ของพ่อเมืองที่ต้องย้อนไปดูแต่ทำไมย้อนถามผมว่ามันอยู่ตรงไหนล่ะพิธีกรบอกผมได้ไหมผมจะไปรู้ได้ไงผมไม่ใช่คนภูเก็ตครับท่านและเดือดอย่างต่อเนื่องค่ะ อย่าหาว่าผมลามปามนะ ผมขอถามท่านกลับว่าท่านเคยทราบไหมว่ามีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้น ก็คือต้องให้ชาวบ้านมาร้องแบบนี้หรอ ถ้าเกิดท่านจะถามผม ผมถามท่านกลับมันเป็นหน้าที่ของพ่อเมืองทำเอารองผู้ว่าถึงกลับหงายกลางรายการกันเลยทีเดียวค่ะท่านผู้ชม จนต้องรีบกล่าวขอโทษทางด้านคุณหนุ่มกรรชัยกลางรายการนะคะ แต่บอกเลยว่างานนี้ทำเอาชาวภูเก็ตเดือดไปตามๆกันค่ะ จนทางผู้ว่าถูกคอมเมนต์ทัวร์ลงกระหน่ำนะคะ ทั้งจากชาวภูเก็ตเองที่ได้ฟัง รวมไปถึงคนอื่นๆค่ะที่ได้ฟังแล้วนะคะ ถึงกลับส่ายหัวอย่างน่าผิดหวังค่ะกับการทำงานของผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเรา โอ้โห ท่านผู้ชมคะหลังจากนี้ทางผู้ว่าจะออกมา action กับปัญหาที่ชาวภูเก็ตร้องเรียนนี้ยังไง ก็คงต้องรอติดตามดูกันต่อไปค่ะ
ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe YouTube Channel Top DARA และแพลตฟอร์มอื่นๆของ Top DARA นะคะ